งานสัมมนาที่จัดขึ้นที่ศูนย์แห่งหนึ่งในโซล สมาชิกมาเข้าร่วมงานสัมมนากันอย่างล้นหลาม เต็มห้องประชุมที่จุกว่า สามร้อย คน เพื่อมาฟังการบรรยายสุดพิเศษของเหล่า leader อะโทมี่ ทุกคนตาโตหูผึ่งกันใหญ่เลย จดจ่อแล้วก็จดจ่ออีก ถ้ามาที่นี่ก็จะสามารถฟังการบรรยายจากผู้บรรยายเก่งๆได้ มันดีมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ passion ความมุ่งมั่นกลับไปด้วยค่ะ
เพราะผมจับทางที่จะสามารถสำเร็จในอะโทมี่ได้ถูก เลยประทับใจไม่ลืมเลยล่ะครับ
ช่วยในการทำธุรกิจอะโทมี่มากๆเลยล่ะค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
จงโน Center Fighting อะโทมี่สู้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 
อะโทมี่จงโนเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ที่เขตจงโนเมืองโซล ที่แห่งนี้มีสมาชิกก้าวเข้ามาไม่ขาดสาย และมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนศูนย์อื่นอยู่ค่ะ นั่นก็คือที่นี่เป็นศูนย์ที่หลายๆศูนย์มารวมตัวกันและบริหารร่วมกันค่ะ
ที่ศูนย์นี้มีศูนย์ที่มีรหัสทั้งหมด สิบสี่ ศูนย์ด้วยกันเข้ามารวมกันที่นี่ครับ แล้วก็มีศูนย์อีกสี่รหัสที่อยู่ชั้นอื่นครับ ศูนย์เราไม่ใช่แค่ระบบที่มารวมตัวเปิดศูนย์กันเฉยๆครับ ในแต่ละห้องก็จะมีการจัดอบรมและแชร์เทคนิคทางธุรกิจกันด้วยครับ
ศูนย์จงโนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์ที่มีการบริหารดีเด่น เรามาดูกันว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จนั้น เคล็ดลับความสำเร็จของศูนย์จงโนข้อที่หนึ่ง การสื่อสารที่ราบรื่น เมื่อหลายศูนย์มารวมกันแบบนี้ การสื่อสารให้เข้าใจกันจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก เรามีการประกาศข้อมูลอย่างละเอียดผ่านแบรนด์อยู่ค่ะ บัตรเข้างานสัมมนาก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็การใช้รถบัสเดินทางไปงานสัมมนา เอ่อ ถ้าเขาประกาศลงแบรนด์ เราก็ดูประกาศนั้น แล้วก็ติดต่อสื่อสารกันจากช่องทางนั้นค่ะ เวลาเราทำธุรกิจทุกคนก็หวังว่าอยากจะได้อะไรพิเศษมากกว่าคนอื่น พอทุกอย่างมันดำเนินไปอย่างเท่าเทียมยุติธรรม ทุกคนก็เลยยอมรับตรงจุดนี้และทำให้การดำเนินงานของศูนย์จงโนเป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ ที่ฉันคิดนะคะ หลังจากสื่อสารกันมากขึ้น มีอะไรแตกต่างขึ้นไหม เวลาทำงานไปมันก็ย่อมมีข้อผิดพลาดกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งปัญหาต่างๆเราก็เอามาปรึกษาหารือกันและหาวิธีแก้กัน พอเราพูดคุยสื่อสารกับคนจำนวนมาก ต่อให้ไม่ใช่สปอนเซอร์ข้างบนของเรา เวลาเราแลกเปลี่ยนกับสายพี่น้องเราก็สามารถหาข้อแก้ไขพัฒนาได้จากพวกเขาค่ะ แต่ละศูนย์มาติดต่อสื่อสารและแลกเปลี่ยนกัน ศูนย์จงโนที่ทำงานเดินหน้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และพัฒนาเติบโตขึ้นในทุกๆวันภายใต้ความเชื่อมั่นของสมาชิก เคล็ดลับความสำเร็จของศูนย์จงโนข้อที่สอง ระบบการเรียนรู้ที่มากมาย
그래도 안 되잖아요. 그러면요, 이제
หนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดของการบริหารศูนย์ก็คือการอบรม
제대로
ศูนย์ที่มีการให้การอบรมอย่างเต็มที่ก็จะเติบโตเป็นเรื่องธรรมดา
그런 증상들이 다 없어진 거예요. 어?
สุดยอดผู้บรรยายของศูนย์จงโน ดีเยี่ยมไม่ต่างกับงานสัมมนาที่จัดโดยบริษัทเลย ทำให้งานที่นี่ได้รับความนิยมอยู่เสมอ
저는 회원가입 하는데도 오랜 시간이 걸렸.
จริงๆ แล้วที่แรกที่เข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับ Atomy ได้ก็คือที่ศูนย์ครับ ดังนั้นการมาแล้วได้รับการอบรมอย่างเป็นธรรมชาติเป็นอะไรที่สำคัญครับ ฉะนั้นโปรแกรมการอบรมของจงโนเซ็นเตอร์ จึงทำหน้าที่สำคัญมากๆ ในการทำให้ทุกคนทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แก่นหลักสำคัญของศูนย์การเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะที่เกาหลีหรือต่างประเทศ มีศูนย์การเรียนรู้ก็จริง แต่ระบบการเรียนรู้ไม่เกิดขึ้นในศูนย์มีแบบนี้เยอะมากครับ พอระบบไม่ดำเนินไปคนก็เลยไม่รวมตัวกันครับ เพราะไปแล้วก็ไม่มีอะไรให้ดูให้ชม เพราะมาที่นี่ได้ฟังการบรรยายของผู้บรรยายที่หลากหลาย แล้วคนที่บรรยายเอง ถ้าได้มาบรรยายที่ศูนย์จงโนแล้ว ก็จะรู้สึกภูมิใจ แล้ว partner ก็รู้สึกชอบและภูมิใจที่สปอนเซอร์ตัวเองได้มาพูดที่ศูนย์จงโนเช่นกัน มันก็เลยเป็นวัฏจักรแห่งความดีงาม
ทางศูนย์เองก็พยายามอย่างสม่ำเสมอเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เข้าร่วมงานสัมมนา
ถ้ายาวเกินกว่า สอง ชั่วโมงแล้ว การบรรยายของศูนย์ก็จะเริ่มน่าเบื่อ เราก็เลยปรับเพื่อจะให้งานสัมมนาจบภายใน สอง ชั่วโมงให้ได้ แต่ละศูนย์ก็เลยมีการ training กันเพื่อจะได้ขึ้นพูดในศูนย์จงโนครับ เพราะถ้าไม่ฝึกซ้อมมาก็ไม่สามารถขึ้นพูดที่นี่ได้นะครับ เพราะคนจำนวนมากเข้ามาฟัง ถ้าไม่เช็คก่อนก็ไม่สามารถส่งขึ้นไปเป็นผู้บรรยายได้
내 돈을 버는 수단으로 생각을 하면 안 된다 하는 겁니다.
นอกจากนี้ทางศูนย์จงโนยังมีการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์ให้ทุกคนในศูนย์สามารถรับชมสุดยอดการบรรยายได้ด้วยเช่นกัน
하는 겁니다. 그래서.
เหตุผลที่จัดงานสัมมนาแบบไลฟ์ ความนิยมของงานสัมมนาของศูนย์จงโนสุดยอดมากค่ะ โดยเฉพาะในวันหยุดสุดสัปดาห์ คนมากกว่า หนึ่งพัน คนจะเข้ามางานสัมมนาที่นี่ อย่างที่เห็นว่าห้องสัมมนาของเรารับได้แค่ สามร้อย ที่เท่านั้น มันไม่พอจริงๆค่ะ ดังนั้นไม่เพียงฟังจากที่ศูนย์ที่เดียว เราก็เลยจัดไลฟ์สัมมนาเพื่อให้สมาชิกทุกคนสามารถฟังการบรรยายนี้ได้หมด
좋은 제품을
และการ after meeting หลังจบงานสัมมนาก็เช่นเดียวกัน เป็นสายเชื่อมโยงการเรียนรู้ที่สำคัญที่ช่วยในการทำธุรกิจอะโทมี่ และศูนย์จงโนเองก็มีการจัด after meeting อย่างกระตือรือร้นด้วยเช่นกัน
เราสามารถฟังความเห็นของคนที่มาครั้งแรกได้ครับ การที่ได้ฟังความเห็นเขาไม่ว่าจะในแง่ดีหรือไม่ดี มันก็สามารถทำให้เราพัฒนาคนได้นะครับ แต่ถ้าเราจัดงานสัมมนาให้แต่ฝ่ายเดียว เขาฟังไปคิดยังไงเราไม่มีทางรู้ได้ คนนั้นหลังจากฟังสัมมนาแล้วคิดยังไง ในมุมของ leader แล้วการจัด after meeting ช่วยในการพัฒนาคนได้มากครับ
เคล็ดลับความสำเร็จของศูนย์จงโนข้อที่สามเป็นอาสาสมัครด้วยตนเอง
자, 준비하겠습니다. 자, 오늘 더운 날씨에 오시느라 고생.
ในศูนย์จงโนมีการบริหารโดยให้สมาชิกจำนวนมากอาสาสมัครทำงานเอง เพราะมีการทำงานของหลายศูนย์ร่วมกัน ดังนั้นการเตรียมและดำเนินงานสัมมนา การดูแลสิ่งแวดล้อมในศูนย์และอีกหลายๆด้านจึงต้องช่วยเหลือกัน ซึ่งงานเหล่านั้นสมาชิกที่สมัครใจเป็นอาสาสมัครเป็นคนร่วมกันจัดการดูแล
เรามี staff ทั้งหมด เก้า คนครับ ก็จะทำคนละหน้าที่ เช่นทำความสะอาดแจกตั๋ว เป็น เอ็ม ซี งานสัมมนา ให้ข้อมูลแบ่งงานกันทำแบบนี้นะครับ แล้วก็แต่ละห้องเนี่ย ก็จะส่งตัวแทนมาเป็นอาสาสมัครทำงานตอนมีงานสัมมนาครับ
การทำให้เป็นแบบอย่างเพื่อเห็นคุณค่าของการทำงานร่วมกัน สุดท้ายแล้วก็กลับมาเป็นความสำเร็จของทุกคน
ตอนที่มีคนเสนอให้ผมทำงานเป็นสตาฟ ผมก็คิดนะครับว่านี่เราจำเป็นต้องทำงานนี้ไหมเนี่ย แต่พอผมได้ฟังงานสัมมนาอย่างใกล้ชิดแล้ว ทำให้ผมได้เห็นวิสัยทัศน์และรู้สึก และได้สัมผัสถึง vision มากกว่าใคร กลายเป็นผมได้รับ passion มากกว่า แล้วมันก็ช่วยในธุรกิจผมมากๆ
เคล็ดลับความสำเร็จข้อที่สี่ Pick Up Center Pick Up Center ที่สมาชิกสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่งาน ผู้เข้ามาใช้บริการสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทันที ซึ่ง Pick Up Center ก็ได้ทำหน้าที่สำคัญของการบริหารศูนย์เช่นกัน
เมื่อก่อนเวลามีการจัดส่งพัสดุไปยังแต่ละศูนย์ สิบ ศูนย์ แต่ละศูนย์ก็ต้องย้ายกล่องเพื่อเข้ามาจัดในห้องนะครับ ดูไม่ค่อยดีกับสมาชิกที่เพิ่งเคยมา หรืออาจจะขัดจังหวะการอบรมได้ เราก็เลยจัดการจัดส่งไว้สถานที่เดียวเลย แล้วก็จัดการให้คนมารับสินค้าได้ง่ายมากขึ้นครับ ส่วนถ้าหากว่ามีสินค้าที่รีบใช้ ก็สามารถสั่งซื้อไปได้ทันที เรามีระบบแบบนี้อยู่นะครับ
Pick Up Center ที่กำลังดำเนินการในหลายๆ center ก็มีข้อควรระวังในการบริหารเช่นกัน
จริงๆ ศูนย์การเรียนรู้นั้นมีขึ้นเพื่อการอบรมให้การเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมและคุณค่าของ Atomy มาเป็นอันดับหนึ่ง Pick Up Center เป็นเรื่องรอง หากเป็นคนที่ฟังการอบรมแล้วอยากรีบซื้อของ เราให้บริหารงานโดยมีบริการในส่วนนี้ครับ Pick Up Center ไม่ได้เปิดมาเพื่อให้คนในพื้นที่นั้นได้มาช็อปเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ต จะมาทำเป็นขายแบบร้านค้าไม่ได้นะครับ
ว่าแต่สมาชิกในศูนย์จงโนคิดยังไงกับระบบศูนย์อันยอดเยี่ยมของที่นี่กันนะ
종로 센터 와 시작 부터 함 께하고 있는 한 리더 를 만나봤 는 데 요.
เราได้พบกับ leader ท่านหนึ่งที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่ศูนย์จงโนเริ่มก่อตั้งในช่วงแรก ด้วยความที่ศูนย์จงโนบริหารร่วมกับคนจำนวนมาก เอ่อ ก็เลยสามารถร่วมหายใจร่วมกับเหล่า partner และสัมผัสกับความฝันของพวกเขาได้ มันดีมากๆ ฉันคิดนะคะ ผู้บรรยายที่นี่มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะ เขาเลือกผู้บรรยายได้ดีมากๆน่ะ ถ้าหากศูนย์จงโนช่วยให้เรารักษาความมุ่งมั่นนี้ไว้ได้เรื่อยๆ ก็จะขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ศูนย์การเรียนรู้นี้เคยบริหารงานที่อื่นและเพิ่งเข้ามาร่วมกับศูนย์จงโนเมื่อไม่นานนี้เอง
ผมเปิดศูนย์บริหารอยู่ข้างนอกนะครับ ทำงานไปต่อให้อบรม partner ยังไงก็ไม่ค่อยเป็นผล ผมก็เลยรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ประสบการณ์และเทคนิคมากมาย ก็เลยมาร่วมกับที่นี่นะครับ พอ partner รวมถึงผมและสปอนเซอร์ได้ทำงานตามที่อบรมอย่างเป็นแบบแผน เราเรียก passion ใช่ไหมครับ passion นั้นก็เกิดขึ้นมามากขึ้น และที่จงโนก็มีสมาชิกเยอะซะด้วยนะครับ เราก็ได้รับ passion จากผู้สำเร็จตรงนั้นโดยตรงเลยครับ พอทำไปแล้วก็เกิด partner ของ partner ขึ้นจำนวนคนในทีมก็เยอะขึ้น passion ก็เยอะขึ้นตาม จะว่าแบบนี้ก็ได้นะครับ
และยังมีบางศูนย์ที่แยกตัวออกไป แล้วกลับเข้ามารวมกับศูนย์จงโนใหม่อีกด้วย อืม เราเปิดศูนย์ข้างนอกประมาณ ห้า ปีค่ะ เอ่อ ช่วงแรกก็ดีนะคะ เพราะ partner สามารถเชิญคนมาที่นั่นได้เต็มที่ ตอนแรกก็ดีนะคะ แต่หลังๆคนที่เชิญมาก็เริ่มน้อยลงน้อยลงค่ะ เวลาที่พยายามใช้ในการทำให้ทีมเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆก็ยิ่งช้าลงแล้วก็รู้สึกอึดอัดค่ะ อืม <laughs> ก็เลยกลับมาที่นี่ใหม่ เชิญ partner เข้าร่วมฟังการบรรยายเต็มที่ follow up แล้วก็พอเห็นสายพี่น้องเติบโต เราก็มีแรงทำงานและเราจะต้องเติบโตตามเขาให้ได้ มันดีตรงนี้ค่ะ การปฏิรูปใหม่ที่มีพื้นฐานจากการสื่อสารและการแบ่งปัน รวมเหล่าคนที่รู้ถึงคุณค่าของความสำเร็จไว้ด้วยกัน ศูนย์จงโนจึงเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
การเป็นหัวหน้าศูนย์ไม่ใช่ว่าเราจะเก่งอธิบายธุรกิจตั้งแต่แรกหรอกนะครับ แต่เราจะต้องฝึกครับ หัวหน้าศูนย์ที่จะบริหารศูนย์นั้น ถ้าคุณคิดจะเปิดศูนย์ด้วยตัวเองแล้วนั้น ให้มีความรับผิดชอบ แล้วอธิบายธุรกิจ แล้ว partner ที่เหลือก็จะตามคุณมา
ถ้าจะเปิดศูนย์เราก็ต้องเข้าใจในธุรกิจอะโทมี่อย่างสมบูรณ์แบบก่อนค่ะ ให้เตรียมอย่างรอบคอบที่จะให้ข้อมูลอะโทมี่กับลูกค้าอย่างชัดเจน อย่านิ่งนอนใจว่าเราเป็น leader แล้ว ให้ลองหาข้อดีที่จะเรียนรู้จากสายพี่น้องมาปรับใช้กับธุรกิจของเรา แล้วก็วางแผนที่จะเติบโตไปมากกว่านี้ดูนะคะ
คนที่เปิดศูนย์อย่าคิดแต่จะเปิดศูนย์เพื่อดูแลแต่สายงานตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่างที่ท่านประธานบอกว่าหัวหน้าศูนย์นั้นเป็นเหมือนกระดานแถวหน้าสุดของธุรกิจอะโทมี่ ดังนั้นให้เรามีใจที่จะร่วมแรงร่วมใจกันอยู่เสมอ ให้ลองพิจารณาในส่วนนี้ให้ดี ผมเชื่อว่าทุกคนจะกลายเป็น leader ที่ได้รับการยอมรับอย่างแน่นอนครับ